ลูกเอาเหรียญ25 สตางค์เข้าไปมันก็เกิดการช็อตนะครับ ฟิวส์ขาด ครับมาทำการถอดนะครับ การถอดได้ไงนะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร่องชุดนี้ฮะ เนี่ย นะครับเป็นร่องชุดนี้ ชุดนี้จะออกมานะครับเนี่ย ที่เป็นตะเข็บตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นตรงนี้ไปชุดนี้เราจะดึงออกมาให้ดูมือเดียวได้ไหม มือเดียวใช้2มือนะ มือเดียวก็ได้นะฮะ อึ๊บโอ้โหหักหล่นเลยครับ วางท่านอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ออกมาแล้วนี่ฮะ ฟิวมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ แผงฟิว ไปดูในคู่มือนะครับว่า มันตัวไหนแต่ผมไปดูมาแล้วมันตัวที่5ของแถวล่างสุดนะครับ น่าจะเป็น ตัวแถวนี้ฮะตัวล่างสุดนะครับ ตรงนี้15 แอมป์นะครับ คือ นี่ อันนี้กล่องฟิวด้านหน้านะครับผมจะเอาตัวคีบไป ตัวคีบฟิว ครับ นะครับ จริงๆมันมีตัวสำรองอยู่3ตัวนะฮะ สำรองอยู่3ตัว นะครับ ฟิวสำรองอยู่3ตัวนี้ มี10 แอมป์20 แอมป์แล้วก็30 แอมป์ นะครับเดี๋ยวผมจะไปถอดข้างในก่อน นี่ฮะ มองเห็นหรือเปล่า นะครับ15 แอมป์ตัวที่5ตัวสีฟ้า นะครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงออกมา ปึ๊บ เฮ้ย ตัว ที่5ตัวสีฟ้านะครับ ปึ๊บ นี่ ออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันขาดจริงไหม โอ้ ขาดจริงนะฮะ นี่ฮะ15 แอมป์ เดี๋ยวผมมาเอาตัวสเปรย์10 แอมป์นี่แหละไปใส่นะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อย เดี๋ยววันหลังค่อย เอามาเปลี่ยน เวลาใส่เขาก็ เอามือใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมดูก่อน แต่ถ้าหลุดลงไปนี่โอ้โห จบเลยนะงานนี้ต้องระวังนะฮะ นี่ ดันเข้าไป ต้องระวังนิดนึงนะฮะอย่าให้มันหล่นลงไปแล้วมันจะมีร่องรองไว้รองอยู่นะ เนี่ยตรงนี้ ใส่10 แอมป์นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยเอาตัว อะไหล่ไปซื้อนะครับ เนี่ย เอาตัวอย่างไปซื้อมา ทดสอบดูนะครับได้แล้วเปล่า ไฟขึ้นไหมนะฮะ ลองดูนะครับ อ๋อมีไฟขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะมีไฟนี่ ตอนแรกไม่มีไฟขึ้นเพราะฟิวมันขาดนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ปึ๊บเนี่ยไฟขึ้น ถอดปึ๊บไฟดับ ปึ๊บไฟขึ้น ปึ๊บไฟดับโอเค วิธีประกอบก็ยัดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ ต้องเล็งรูข้างในด้วยมีกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกนี้มันจะเข้าพร้อมๆกันนะฮะ เข้าพร้อมๆกันทั้งหมดเลยผมก็จะวางเล็งดีๆก่อน ดีๆก่อนอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ค่อยดันเข้าไป เข้าไปแล้ว ออกแรงนิดนึงนะครับตอนดันเนี่ย เช็คดู ใช้ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาผ้ามาติดไว้ที่เดิม ปึ๊บ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนฟิวส์ เราใส่ก็อย่างนี้นะฮะเอาวางลงไปนะครับมันจะมีปิ้นล็อกเห็นไหมฮะ วางค่อยๆวางลงไปให้ตรงปิ้นล็อกมานะครับ วางให้ได้อย่างนี้ก่อนจากนั้นก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปอย่างนี้เลยมือเดียว ได้หมดนะครับ เรียบร้อย